ค่ะ สวัสดีค่ะพี่พี่ FC ทุกคนพบกับสาวนุ้ยนะคะ ช่องสาวดั้มซิ่งศรีบุญเรืองค่ะ ค่ะทุกคน วันนี้นุ้ยก็มีกิจกรรมดีๆนะคะ <laughs> ว่าจะไปเก็บสายบัวหลังบ้านนะคะ เมื่อวันนั้นนะคะนุ้ยไปดูนะคะ ไปดูM1 ปรับพื้นที่นะคะ ได้หน่อไม้มาทำแกงหน่อไม้นะคะ แล้วก็สับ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 ทำหน่อไม้ส้มไว้เด้อทุกคน แล้วทีนี้ในสระหลังบ้านนุ้ยนะคะ มันมีสายบัวเยอะใช่ไหมคะนุ้ยก็เลยมีความคิดนะคะ วันนี้ว่าจะทำแกงสายบัวกินดีกว่านะคะ <laughs> คืนนี้ค่ะ เราจะกินแกงสายบัวกันนะคะ ทุกคนนุ้ยก็เลยออกอุบายให้พี่นะคะ ว่าเราจะไป <laughs> จ้า เอายังไปใส่ พี่บอกหาอะไรไปใส่ด้วยนะคะ นุ้ยก็เลย <laughs> ออกอุบายว่า เดี๋ยวเราจะไปเก็บสายบัวกันนะ แล้วให้พี่เติมน้ำมันนะคะ เติมน้ำมันรถแมคโครนะคะ ได้ยินอยู่ จ้า ค่ะทุกคน ถ้างั้นเราไปกันเลยค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เราจะทำการเติมน้ำมันก่อนนะ
นี่ทางน้ำมันเฮ็ดเรีย เราทางเอากระสันเขาก็เอากระติกเนี่ยติกกันเนี่ย
<laughs>
ไปเฮ็ดเป็นแพร่นี่นะก็ลงไปเอา
โอ้เสียเวลา
เสียเวลาอย่างแม่โคต้องเสียเวลาเสียน้ำมันครับตัวเนี่ยเสียเวลาเนาะโอ้ยอยากกินยำไหนกูย่างแม่โคลงไปดึงสายบัวสุเทียแล้วเนาะ
ทุกคน ขี่ช้างจับตั๊กแตนค่ะมื้อนี้
มันเงินแพงเลยนะ
<laughs> เอาขี่ช้างจับตั๊กแตนไหมอ้าย
เอาไป
ลงทุนซะเยอะบนสิ่งที่เราได้รับด้วย
นี่พอดีไรสิไปถมมันสิไปถม
เดี๋ยวหน่อยสิพาทุกคนไปเก็บสายบัวได้จ้าตามมาเลย อุปกรณ์ เราจะเอาอุปกรณ์ไปใส่สายบัว มื้อนี้ลมแห้งๆค่ะทุกคน เราเอามีดไปด้วยดีกว่า อุปกรณ์ใส่สายบัวหน่อยค่ะ <laughs> เดี๋ยวถ้าเกิดได้หน่อไม้แล้วก็สิเอามาอีกจักหน่อหนึ่ง อ้าวอ้ายนุ้ยคือบ่ท่า อ๋อสิให้น้องย่างไปได้นี่บ่ได้ได้นี่ อ้าวจอดก่อนจอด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 เด้อ จอดเด้อจอดเด้อ อย่าฟ้าวไป หาคนก่อน เอาบ่ถ่าเลย อ๋อ อันนี้สินั่งนี่ ซึบ ไปค่ะทุกคนเรียบร้อย ย่านไม่ฮอดแดดจ้าอ้าย สายบัว จะถึงบ่เนี่ย <laughs> สิฮอดบ่ล่ะอ้าย สายบัวก็อยู่ไกลแท้ ค่ะทุกคน จะทำการ ขึ้นไป <laughs> ดีๆได้ ย่านอยู่เด้โอ้ ย่านอยู่เด้นี่ โอ้ย โอ้ย ทุกคนเราจะทำการเก็บสายบัวกันค่ะ โอ้ยมันยาวเนาะอ้าย ป้าด ทุกคนว่ามันจะลึกขนาดไหนเนี่ย หัวซักลงไปนี่นี่บ่รอด ว้าว โอเค โอเค เจ๊ ได้อ้าย บ่มี อยู่ไสบ่มี
เอาเลยน่ะ มาฮอดมาฮอดเดียว
โอ้บ่ฮอด มันบ่ฮอดค่ะ
ใกล้ๆมือนี่กันสมเลย
มันบ่ฮอด
ใกล้ๆมือนี่แม่ อะไรอะไรมือนี่ล่ะ
ฮะ มันไม่ถึงค่ะ
มือนี่แม่
เห็นแล้วเห็นแล้วดอกนี้ละไอ้ดอกนี้ละดอกนี้ละอันบ่
เอาคุณได้วะ ของสูบน้ำเด้อ
โอเค
เอาไป
เอาอีก
เอาอีกไปเก็บเอา
เอา เหมือนทุกคน
พอ
จะเก็บจังไดวะ
นั่นเดี๋ยว
โอ้ยอยากได้ไม่มีปัญญา โอ้ยเก็บเห็ดก็ได้ดอกเถา บัวก็สิได้ดอกเถาเพื่อนจ้ะ
มาไม่ก่อนบ่
ฮะ
มาไม่ก่อนบ่
ยังไม่ได้ เราจะเดินใหม่ค่ะ ได้มาแล้ว5 ดอก แต่ว่า หาดอกกับพ่อแก่งแรงอยู่ค่ะ แต่ว่า เราเขาลงก่อน
ย่านหัวแตก
ยันหัวแตกยันน้องหัวแตก ยันน้องหัวแตก
มามาเนี่ยฮอดเนี่ย
ฮอดแท้ก็ฮอด ฮะ ไป ไป นี่อ่ะ ได้เก็บสบายเลยค่ะทุกคนทีเนี้ย ชุบ นี่แหละค่ะทุกคน สมัยก่อนขี่ช้างจับตั๊กแตนนั่นบ่ค่ะสมัยนี้ <laughs> ขี่บุงกีรถแมคโคร เก็บสายบัวค่ะ
พอแล้วล่ะสำนัก
โอเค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  พอแล้วพอแล้ว ได้เยอะแล้วจ้ะทุกคน ไอ้บอกว่าพอแล้ว พอแล้วก็พอ พอแล้วก็พอ ท่านบอกไปฝากผู้อื่นนำอ่ะ โอเค โอเคโอเค อย่าเล่นตลกกับน้องเด้อ ห้ามเล่นตลกนะ เอออย่าเล่นตลก เออนั่นนั่นนั่น
พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวไปผมมันต่อไม้ครับ ไอ้ก็ผมไปง่ายด้วย ไอ้ดูผมต่อไม้ครับ
ฮะ ไอ้เสียยัง
ครับ
เสียยัง
ผมต่อไม้ด้วยอยู่ทาง
โอเค
นั่นแหละด้วย
โอเค
คุณไปว่าสมมติว่ามันนี่เป็นนั่นเองนี่เป็นนั่นผม
พี่จะเคลียร์พื้นที่ต่อนะคะ กับสายบัวหน่อย ดำปึ๊ด ค่ะทุกคนหลังเก็บสายบัวนะคะ เดี๋ยวเราจะ เดินไปดู หน่อไผ่ก่อนค่ะ แป๊บนึง ค่ะทุกคน หน่อไผ่ใหญ่ๆเฮา เฮ้ยอันนี้เป็นแต่เอาไปต้มแซ่บนะนี่เนาะ ต้มกินใส่ตำบักหุ่งไหมนี่ว่า ป๊าดมันใหญ่เกินไป นี่บ่ได้เอามีดอันนั้นมา เอ้ย อ้ายเคลียร์พื้นที่ เสร็จแล้วจ้าทุกคน หน่อไม้สวยๆ ใหญ่ๆ ค่ะ แต่อันนี้ก็อ่อนอยู่เด้อนี่จ้ะ แต่ว่าเอาส่ำนี้ล่ะ อ่อน เอาหน่อเดียวก็กินได้ หลายค่ะ มันหน่อใหญ่ โอ้ ทุกคน นู้นนี่ต้องย่างพุ่น กลับไป บ้านค่ะทุกคน มาก็ยุ่งๆนะ นะคะ เดี๋ยวนุ้ยจะไม่ได้ทำ บ่ได้เฮ็ดให้ทุกคนเบิ่งเลยจ้ะ แกงสายบัวเนาะ เฮาสิแกงใส่ เฮาบ่มีปลาข่อค่ะ แต่ว่าเฮาสิแกงใส่ปลาทูเด้มื้อนี้ คืนนี้จ้ะ โอเคค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้ละค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตาม สาวนุ้ย กะทิ ติดตามสาวนุ้ยนะคะ จากช่องสาวดั้มซิ่ง ศรีบุญเรืองค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ทุกคน ยังไงนุ้ยก็ฝากทุกคนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ไปค่ะ เก็บตก ทวน กะทิทำไมบ่ถือซอยแม่ล่ะลูก